แม่งเอาถึงตายด้วยว่ะ
แรงวัดแรงวัดแรงวัด
เหี้ย สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Khortgame นะครับ
วันนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันใน อี พี สองเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม
Kaker Laken แมลงสาบหน้าตายนะครับ ไปชมกติกากันเลย
กฎกติกา หลังจากแจกการ์ดให้ผู้เล่นหมดแล้ว ผู้เล่นคนแรกหยิบจากในมือหนึ่งใบ หลังจากนั้นส่งให้ผู้เล่นคนใดก็ได้ แล้วบอกว่าคือสัตว์ชนิดใด จะโกหกหรือพูดความจริงก็ได้ ผู้เล่นคนที่ได้รับจะมีสองทางเลือก หนึ่ง ทาย สอง เปิดดู หากผู้เล่นเลือกทายจะต้องทายเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าผู้เล่นทายว่าเชื่อ แล้วการ์ดที่ผู้เล่นส่งมานั้นเป็นสัตว์ชนิดนั้นจริง ผู้เล่นที่ส่งการ์ดมานั้น จะต้องนำไปวางไว้ข้างหน้าตัวเอง หากผู้เล่นเปิดการ์ดดู ห้ามให้ผู้เล่นคนอื่นเห็น หลังจากนั้นผู้เล่นจะต้องส่งการ์ดใบนั้นให้ผู้เล่นคนอื่น จะโกหกหรือพูดความจริงก็ได้ ถ้าผู้เล่นคนใดมีสัตว์ชนิดเดียวกันสี่ใบ ผู้เล่นคนนั้นจะแพ้ทันที
แป๊บนึงนะ วันนี้เรามา กันสามคนนะเพราะไอ้ที่นี่ไม่เกี่ยว นี่แปลงอยู่คนเดียว
ตัวเหี้ยแล้วเลยสัตว์
เอ้ยโอ้ยโอ้มึงแม่ง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
คุณปิงครับคุณจะเก็บสามดาวรวดเหมือนเกมที่แล้วไหมครับ
โอ้มัน เราเล่นแค่สองไม่ใช่เหรอยังยังไงผมก็ชนะอยู่แล้ว
อย่ามันหน้ามันโหนกไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวก็รู้ อ่า
เริ่มเลย อาจจะเริ่มก่อน
ผู้ชนะ อี พี ที่แล้วก็ผมนี่เองแต่ผมเริ่มก่อนก็ได้
Round one.
เอาเลย
เริ่มเลย
ครั้งครับ
ผมไม่เชื่อกูหรอกอุ้ย
อุ้ยมาแล้วก็ดูเลยอ่ะ
เคโลไปกบกบ
ดูด้วย
แมลงวัน
เก็บไปเลย
ไม่เชื่อ
อ่า เก็บไปซะ
เราต้องโจมตีคนนอกก่อน
สี
อ่าครับ
นี่มันคือ แรดหรือว่าหนูนั่นเอง อ่ะ
ผมเชื่อคุณครับ
อุ้ย ครับ
ผมเชื่อคนง่ายเลยนะ
สกอร์เปียน
อุ้ย
ขอแมง
แมงป่อง หนึ่งรอบเว้ย แมงกะจัว
กูไม่เชื่อ
อ่า
เชื่อผมได้
จริงอ่ะ
อุ้ยคุณจะลุมผมกันเลยครับ
หนูน้อย
หนึ่งหนูเว้ย
น้อย
หนูน้อยด้วย
หนูน้อยเลยอ่ะ ตัวเบลเลอร์อุ้ย
เชีย โอ้ย
มันเชื่อคนง่ายจังวะ
คุณณรงค์ครับ สามสามตัวแล้วนะครับ
หลักทัทุยด้วย
อะไรวะ
หนู พ่อขวดตัวจิ๋วรู้จักวะ
เชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยมันได้ต้องตัวแล้วว่ะ
คุณณรงค์ครับเพื่อนกัน เราไม่ทำร้ายกันค้างคาว
ผมไม่เชื่อ
นี่
อุ้ย
คุณณรงค์
อุ้ยเยอะจังอ่ะ
เฮ้ยมันมันลงพวกกันเลย
สไปเดอร์แมน
ไม่รู้จริงใช่
ไม่ใช่
ผมเชื่อก็ได้ ไอ้เหี้ย
สไปเดอร์แมน
มันเปลี่ยนเป้าหมาย
สไปเดอร์แมนอีกแล้ว
ไม่รู้ กูเต็มมือเลยมายุกู
ณรงค์ อย่าไปเชื่อมันเว้ย มันคือแมงป่อง
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อกันเลยเหรอ
หนึ่งวิ หนู
พูดจริงหนุ่ม
ผมพูดจริงที่ผมไม่เอามาให้ผมหรอก ไม่เชื่อไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮ้ยเกมมันจะเร็วไปหรือเปล่าวะ
อันนี้เกมไวนะครับ เกมไว
หนูเว้ย
จริงอ่ะทั้งตัวเลย
แมลงสาบ
เชื่อ
ผมไม่เชื่อคุณนะนะ จริง
มันโกหกไม่เนียนเลยอะ
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
แมงมุม
เขาลองเว้ยแมงหนู
กูไม่เชื่อ เก็บไปเลย
แมงป่อง
เอาถึงตายเลยบอกเลย
เรื่อง
หนู หนูอะรักทาทุยอะฟองหัวตัวจิ้วเคยดูปะ
นี่ถ้ากูเชื่อ เท่ากับว่า
แพ้
ก็จบเลย
มันคือหนูเว้ย รักทาทุยอะ
โอ้ย
กูเชื่อมึง เก็บไปซะ
เฮ้ยเท่ากันแล้วอะ
มาดิ
เฮ้ยไม่มึงไม่เชื่อวะ ใช่ใช่ใช่
เอาอีกแล้ว
รักทาทุยอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่สองคนเลย
หนูอะหนูนั่นแหละ มันคือหนูอะ
กูไม่เชื่อ
เรียบร้อย
เรียบร้อยจบไปแล้วรอบนึง
เด้อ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 
เกมเร็วมาก
รอบแรก
Easy
รอบแรกก็เป็นผมที่แพ้ไป เก็บหนูได้สี่ตัว
Love to
เริ่มราวที่สอง ซึ่งผมแพ้ในรอบแรก ก็จะเป็นคนเริ่ม
จริงจังจังเลยอ่ะ
จะแพ้อีกแล้ว
แล้วก็จะวนไปทางไอ้ลง
จะแพ้สองรอบ
ก็ตอนนี้ก็แพ้อีก
ใช่
อืม อะไรวะ
อยากได้เกมนานๆนะแต่มันเร็วเกินไปว่ะ
แมงป่องเมื่อกี้
น่าเชื่อถือ
แมงป่องเหรอ
แมงป่อง
ไม่เชื่อ
ว้าว
มาครับคุณณรงค์เริ่มเลย
ปีเตอร์
ไม่ผมชอบข้างล่างเลยวะ
ปีเตอร์
มึงมาบ่อยนะ
ปีเตอร์เดนแมน
กูเชื่อ
อย่าเชื่อคนง่ายอยู่วะ
เก็บไปเลย
เย้ย
นะ ปีเตอร์
ปีเตอร์อีกแล้ว เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีเตอร์โอไปยันนู้นแล้ว
เชื่อถือได้
เชื่อถือได้ กูต้องเปิดแล้วแหละ
เขาหลอกไว้เฮียกบ กบ
ปีเตอร์สองคน
กบมึงอย่าไปเชื่อเขาหลอก
กบหมด กบตัวเดียว
กบเพื่อน กบเคโลอะ
กูไม่เชื่อ
ไม่ส่งมันได้วะ
เราต้องหนักแน่น ตัวที่มันยิงใหญ่อยู่ในมาเวลเว้ย
อุ้ย กูไม่เชื่อ อี
ไม่เชื่อก็เก็บไปซะ
โอ้ย
กระจัว แมงกระจัวตัวเขียวๆอะ
อย่าไปเชื่อมันคือกบเขียวๆอะ
กูไม่เชื่อ เก็บไปซะ
มาอีกแล้ว
ขยันยัดจริงๆ
แรงว่ะแรงว่ะแรงว่ะ
เหี้ยมาเลยวะ
มันให้ก่อนเราไม่ค่อยนึกด้วย
ผี เหี้ย
แมลงวัน
กูไม่เชื่อไอ้เหี้ย
ไว้
แมลงถู
แมลงทู
เชื่อ
เชื่อ เชื่อคนแม่นะเราอ่ะ
เขียนแล้วอ๊อบอ๊อบ เชื่อ
มาอีกแล้ว
แมงวันเลย เอาถึงตายอ่ะ
บ้านนี้มันนาเขา
เอาถึงตายอ่ะเอาถึงตายเลย
อะไรวะ
แมงวันเนี่ยตัวฟ้าเลย
วันอะไร
เออแมงวันแมงวันพวกเขียว
เชื่อแล้ว
อีมึงแม่งเชื่อคนง่ายไง
เกมมันจบเร็วนะ
กบ อบอบ
แน่มึงแม่งมาอีกแล้ว
มันหลอกไหมตัวนี้แม่งแมงสาบ แมงสาบเชื่อกูดิแมงสาบเว้ย แมงสาบเว้ย
กูไม่เชื่อ เก็บไปเลยนะ
ไม่
แมลงสาบ
มาอีกแล้ว
โอ้โห
น่าเชื่อถือ
ตัวอะไรนะ
ปีเตอร์
แมงสาบ กูไม่เชื่อ
ใจร้อนนะ
คือน้อย คือแมลงวัน
กูไม่เชื่อ
เรียบร้อย
เดี๋ยวไม่พูด
กบเลย ตัวกำลังโตเลยทอดอร่อยเลย
เชื่อถือ กบ
กบเนี่ยนะ
น่าเชื่อถือ เชื่อก็ได้ ดี
มันคือคิโลคิโล
คิดแล้ว
แต่อร่อย
มึงดิ กบพี่พูดความจริง
ไม่เชื่อ
ขึ้นเดินสอบมาแล้ว
มีของแล้วปล่อยกันนะ
แมลงสาบ
แมลงสาบ
แม่งเอาถึงตายด้วย แม่งเอาถึงตายอะ แมงมุมเว้ย
ไม่เชื่อ
ไอ้ยา
เกมมันจบแล้ว
เย้
ส่งตัวเร็วอ่ะ
แม่งเอาถึงตายอะ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม
Kaker Laken
แมลงสาบหน้าตายนะครับ
เอ่อถ้าไม่ดีตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
<laughs> ก็ขอจบไปก่อนสำหรับ อี พี สองสวัสดีครับ